สวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ บ้านบ่าวแอ๊ดครับ อำเภอปทุมราช โอ้ย มีแต่ฝนครับพี่น้อง บ่มีลมเลย ฝนมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนครับ เบิ่งฝนปทุมราช มื้อวันออกพรรษาครับ ฝนแฮงขนาดเลย ฝนเลยครับพี่น้อง ท่วมแท้ๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ย เป็นไงพี่น้อง ขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย ตก ออนซอนเด้ ออนซอนน้ำ ซอนใน ปทุมราชเลยครับ สุดยอด สุดยอด ฝนตกดีครับ เอา โอ้ย ค่ำมาแฮงตกแฮงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ฟังเสียงฝนโลด ตั้งแต่มื้อวานฮอดมื้อนี้ บ่ได้หยุดตกเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับฝน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนาครับพี่น้อง จากฝนตกสองมื้อครับพี่น้อง มื้อนั้นถ่ายเบิ่ง บ่มีน้ำพอเม็ดเด้
น้ำมันตกแต่ฝนแหละ
พุ้นน่ะ โอ้ย ฝนครับพี่น้อง ฝนตกสองมื้อสามมื้อครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เบิ่งแหน่ ท่วมเบิดเลยพี่น้อง เฮ้ย เป็นทะเลน้ำแล้วครับพี่น้อง ยอด สุดยอด นะ น้ำหลายขนาดครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเป่งน้ำออกก่อน ดำบ่ได้พุ้นนะ ท่วมยายฝนล่ะ ครับ อัปเดตประมาณบ่าย 3 ครับพี่น้อง ครึ้มเบิดมื้อเบิดคืน เบิดมื้อเบิดเว็นเลยครับมื้อนี้ โอ้ ยายฝนลาวดำผู้เดียวอยู่พี่น้อง งอมๆ งอมๆ อยู่ ไวๆ ยายเอ้ย อยู่มุมพุ้นผู้เดียว มอมแมมมอมแมมอยู่พี่น้อง ใกล้หุมแล้วครับพี่น้อง ไฮ่ใต้ทาง อัปเดตตอนค่ำครับพี่น้อง แล้วแล้วครับไฮ่นี่ เสร็จไปอีกไฮ่หนึ่งครับ เบิดมื้อเท่าค่ำคือเก่าครับพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ได้ มื้อหนึ่ง ลงดำบาง 9 โมงนี่เนาะ ก็ไคแน่อยู่ครับ ไฮ่นี่ ลมแน่ หมดละ ยังไฮ่ทางใต้ครับพี่น้อง ยังไฮ่นั่น มื้ออื่นก็สิไปดำ ไปหลกกล้าก่อน มื้ออื่นก็ได้ อื่นไปหลกกล้า มื้อฮื้อมื้อแลงสิได้ดำครับพี่น้อง ได้ฝนเราเบิ่ง มายืนเบิ่งหน้านาเรา มื้อแลงตกอีกบ่น้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้
ดำนาวันพุธ ติดเจ้าวันพุธขึ้น
สองมื้อสองคืน นะ จังใดก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม
ดำวันพุธขึ้น มันสิแล้ววันพุธ
คิดว่า ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> หน้าตา เป็นแต่คนเมีย คนเมีย คนเมีย ยายฝนเมีย